ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู้คู่สู้คนเด้อครับพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel ที่เก่าเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับผม ก่อนที่จะไปบ้านลุงพลเนาะนะครับบูมน้อยก็จะมาเก็บมะนาวอยู่ที่นานะครับไปบ้านลุงพลแต่ว่าทีนี้ พ่อเฒ่าบอกให้มาเบิง นะครับต้นอินทผลัมอยู่ในสวนของบูมน้อยกับพี่หมวยนะครับว่าเพิ่น คือตอนเช้าพ่อเฒ่าบอกว่า มีคือจังแค่อย่างนี้ก่อนหัวไหมหัว
เศียรพญานาค
เศียรพญานาคนะครับผม
คล้ายมาก
คล้ายๆมากนะครับอยู่ต้นอินทผลัมเดี๋ยวจะพา FC มาดูนะครับผมหลังจากกลับมาจากบ้านลุงพลไหมพี่น้องวิว่าเราขนลุกเดี๋ยว FC ให้ FC มาดูช่วยกันนะครับผมนะครับนี่แท่งกล่องมานี่เลยครับ นี่ไหมพี่น้องเบิ้งซอยกันนะครับพี่น้อง แต่
เดี๋ยวใครจะมาฝั่งนี้บูม
เมื่อเช้านี่ เมื่อเช้านี่พ่อตาบอกว่าเหมือนมากเนาะ
มันเหมือนมาก
นะครับ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่มันหย่อนแสงบ่
นี่
นี่ไหม อันนี้จะเป็นในส่วนของยังเกาะ เสียนบ่
หน่อเป็นเสียน
เป็นหน่อนะครับ
เป็นคล้ายๆตัวไหมคล้ายๆตัวไหมคะ
คล้ายๆตัวไหมครับพี่น้องเบิ้งซอยข่อยในพี่น้อง นะครับ เห็นบ่
คือบ่
คือบ่
คือบ่พี่น้อง
ลองไปฝั่งนู้นดู
แล้วฝั่งนี้ค่ะสวยแล้วค่ะฝั่งนี้
เห็นบ่ได้ยินมันบ่
ใช่ใช่ใช่
มัน
พี่น้องว่าไงเนี่ยสวย
คือบ่พี่น้อง
สวยมากเลยนะคะ
สวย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 มากเลย
ของจริงอะสวยมากค่ะ
ของจริงสวยอีหลีพี่น้องครับผม คันแม่นก็คือจะเป็นบารมีเพิ่นเนาะอันนี้น่าจะเป็นหัวมันบ่
ใช่ค่ะจะงอยตอนเสียนเนาะ
ตอนเสียนเนาะพี่น้องเนาะสาธุครับผม
คือแบบ ตอนไปยังไม่เห็นนะคะ
ตอนไปยังไม่เห็นพี่น้อง
ตอนบูมกับหมวยไปยังไม่มีนะคะยังไม่เกิดหนอนนี่ยังไม่เกิดนะคะ
ครับอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเนาะ นะครับใช้วิจารณญาณเด้อครับผมแต่ว่าสำหรับบูมน้อยก็ คือตอนไปมันไม่มีไง
เป็น เรื่องเหลือเสือเนาะ
มันเป็นเรื่องเหลือเสือกะ มันจะ คือไข่บ่ไข่แต่ว่าถ้าเกิดในความคิดบูมน้อยกับพี่หมวยตอนนี้ก็คือว่า มันกะ ถึงอยู่นะครับผมเพราะว่า ตอนไปมันไม่เห็นเพราะว่าบูมน้อยจะเป็นคือบูมน้อยกับพี่หมวยจะมาเลาะสวนตลอดนะพี่น้องมันไม่เห็นแหมพ่อตาเพิ่งเห็นเมื่อเช้า
ใช่
แต่ทีนี้คือสายๆมาก็เริ่มแตกหน่อออกเนาะแต่ว่าเมื่อเช้านี่คือแบบว่าพ่อตาบอกว่ามันเหมือนมากนะครับ
เนี่ย ก็คือ ใช่เราจะไปทำบุญเนาะเราก็จะกลับไปทำบุญอีกรอบแต่ก็มาเจอแบบนี้ก็
นั่นแหละมันก็แบบ นั่นแหละพี่น้องก็ลองตัดสินใจช่วยบูมหน่อยนะครับว่ามันคืออะไรเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับบูมก็คือสาธุนะหัวไปก่อนเนาะนะครับผมนี่แหละพี่น้องบูมก็เลยเชื่อแบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมันก็มีอีหลีเนาะ
เดี๋ยวคุณพ่อก็คงจะเอาผ้ามาผูกบูชาไหม
นั่นแหละเดี๋ยวบูมจะให้พ่อตานะครับ เอาผ้ามาผูกแล้วก็ลองดูเนาะ ลองเสียงโศกแล้วไว้ไงเนาะ
บูชา ค่ะ
เสียงโศกเสียงลาบเบิ้งนะครับผมกะ เฮากะเอาเพิ่นไว้จังสี่ก่อนนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ พิจารณาให้บูมหน่อยนะครับผมพ้อกันใหม่สวัสดีครับ